ขอขอขอสักคลิปหน่อยค่ะ <laughs> ขอสักคลิปหน่อยเด้อจ้าเด้อตอนนี้ป้าอยากเล่าเรื่องราวสู่พี่น้องฟังนะคะว่าเรามีกิจกรรมดีๆ หลังจากที่อาจารย์สอนธรรมะ แบบคติชนชาวบ้านแล้วนะคะ แบบบ้านๆของเรา ซึ่งเอ่อให้รักนะคะ ครอบครัวให้รักซึ่งกันและกัน ทีนี้เพื่อนก็จะมีเอ่อช่วงเวลาสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้กันป้าเปียกก็เลยขอเก็บภาพหน่อยนะคะ ขอเก็บภาพไปฝากหน่อย นี่นะคะ ให้เห็นบรรยากาศนะคะนี่ เอ่ออย่าเย็นๆเด้อพ่อมงจ้า โอเค แล้วป้าก็จะไปดูโอ้โหนี่ วัตถุดิบก็เยอะมากเลยนะคะ พี่น้องดูสิเนี่ย จะย่างหมดไหมคืนนี้ วัตถุดิบก็ยังเยอะอยู่ แล้วข้าวหลามทางนู้นก็ยังไม่ขึ้นเตาเลย เดี๋ยวเราไปดูย่างข้าวหลามหน่อย นี่ข้าวหลามกำลังจะขึ้นเตาแล้วนะคะ
เอาเด็กมาผ่านนี่
ค่ะ
เอาเด็กมาใส่นี่เลย
กำลังทำที่ย่างใช่ไหมคะ นี่เดี๋ยวข้าวหลามก็จะมาที่นี่แล้ว เดี๋ยวป้าจะมาเก็บภาพอีกทีหนึ่งเมื่อข้าวหลามขึ้นเตานะคะ เดี๋ยวทางนักร้องก็อยากจะร้องเพลงมาก ไม่อยากขัดความสุขของพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้สั้นๆเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ โอเค